ต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งร้านหม่าล่าที่อยู่ในดวงใจผมอีกร้านหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ วันนี้พวกเรากินกันยังอยู่ที่ LaMeow สาขาใหม่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในร้านหม่าล่าที่ทั้งอร่อย และเผ็ดร้อนไม่แพ้ที่ไหนเลยครับ ทั้งนี้นะครับยังมีวัตถุดิบให้เลือกมากกว่า 50 ชนิด สามารถเลือกตักได้แบบจุกๆ ตามใจชอบได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะคิดราคาตามน้ำหนักครับ ขีดละ 45 บาท แต่บอกได้เลยว่าไม่แพงแถมคุ้มมากๆอีกด้วย หลังจากที่เราเลือกตักเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะให้พนักงานเนี่ยเอาไปใส่กับน้ำซุปหม่าล่า นอกจากนี้นะครับเขายังมีแบบผัดแห้งอีกด้วยนะ นอกจากหม่าล่าที่โคตรเด็ดแล้วอ่ะ อาหารที่นี่ก็อร่อยไม่แพ้กันครับ กับอาหารสไตล์หูหนานเสฉวน สูตรต้นตำรับ ซึ่งวันนี้นะครับเราสั่งมา 3 อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผัดพริกดอง กุ้งหม่าล่า 5 ไม้ และปีกไก่ล่าเมียว และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเมียวชาครับ ชาผลไม้และชาปั่นครีมชีส มีทั้งหมด 5 รสชาติ ดื่มแล้วสดชื่นมากๆครับ ซึ่งใครที่สนใจนะครับ อยากไปลอง LaMeow ตอนนี้เขามีทั้งหมด 7 สาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพระราม 9 เดอะมอลล์ท่าพระ สยามเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวสเกต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และสาขาล่าสุดครับ อย่างเซ็นทรัลลาดพร้าว